I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ตีโก้ comeback ไร้เงาฟาบินโยหกสิ่งที่ได้เห็นจากการซ้อมล่าสุดของหงส์แดงลิเวอร์พูล ฤดูกาลนี้นะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ยังทำผลงานได้อย่างสุดยอดต่อเนื่องแถมยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น จากการลงการแข่งขันรวมทุกรายการ สิบสี่ นัดโดยแบ่งเป็นชนะ สิบเอ็ด เสมอไป สาม และวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ พวกเราก็จะกลับเข้ามาสู่โหมดพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับ โดยมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์ดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและนี่คือ หก สิ่งที่ได้เห็นจากการซ้อมล่าสุดของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปที่ แอคซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นกันที่ตีโก้พร้อมลุย ไม่ชัวร์ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะให้ตีโก้คันโตราลงเล่นในเกมวันเสาร์นี้เลยหรือไม่แต่การ comeback ซ้อมของตีโก้ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเจ้าตัวใกล้กลับมาแล้วมากๆและที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกในแดนกลางหลังจากที่พักแข้งมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนเพราะปัญหาการบาดเจ็บที่น่องโดยการซ้อมล่าสุดนะครับตีโก้มีความฟิตที่ดีและยอดเยี่ยมเลยทีเดียวก็มีลุ้นในการเจอกับไบรตัน สอง นาบีเกต้าหายห่วงทำเอาสาวกเดอะค็อปนะครับเป็นกังวลไม่น้อยตอนที่นาบีเกต้าถูกหามออกในช่วงครึ่งหลังในเกมแดงเดือดเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนหลังถูกปอบวาดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพุ่งเสียบสกัดอย่างรุนแรงกันนั้นนะครับล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมามิดฟิลด์เลือดกินีในวัย ยี่สิบหก ปีสามารถลงซ้อมกับเพื่อนๆได้ตามปกติซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีต่อทั้งสโมสรและแฟนบอลลิเวอร์พูล สาม อาริซงเบเกอร์เตรียมคืนเสาหลังจากที่ได้พักแข้งในเกมคาราบาวคัพรอบที่สี่ที่ลิเวอร์พูลบุกสอยเปรสตันนอร์ทเอนด์ สองศูนย์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาอาเดรียนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและทำผลงานได้ดีด้วยโดยอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูคนเก่งของทีมก็ลงฝึกซ้อมด้วยความมุ่งมั่นและพร้อมกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมวันเสาร์นี้ที่พบกับไบรตัน สี่ คาริอุสมาแล้วปัจจุบันลอริสคาริอุสนายทวารส่วนเกินเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลแค่จบฤดูกาลนี้และไม่รู้ว่าจะได้เห็นเจ้าตัวลงเฝ้าเสาภายใต้ยูนิฟอร์มของหงส์แดงอีกต่อไปหรือไม่แต่ที่แน่ๆนะครับคือกองหน้าหล่อชาวเยอรมันในวัย ยี่สิบแปด ปีกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้เรียบร้อยแล้วหลังฟื้นตัวจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ ห้า ไร้เงาฟาบินโยมิดฟิลด์ตัวรับเลือดสัมบัติบราซิลในวัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้โผล่มาที่สนามซ้อมดังนั้นเจ้าตัวจึงไม่น่าจะพร้อมช่วยทีมในเกมฟาดแข้งกับไบรตันหลังได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ลิเวอร์พูลบุกเชือดอันโกมาริดสามประตูต่อสองเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วขณะที่เควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูตัวสำรองชาวไอริชก็ไม่ได้ซ้อมเช่นเดียวกันเพราะยังไม่หายป่วยส่วนโรเบโตเฟอร์มิโน ดิโกโซตาโจโกเมสโจเอมาเตปและอาเดรียนต่างก็ไม่ได้ซ้อมซึ่งคาดว่าน่าจะได้พักกัน หก ซ้อมกันอย่างสนุกสนานภายในทีมมีบรรยากาศที่สุดยอด บรรยากาศการฝึกซ้อมภายในแคมป์ของหงส์แดงยังคงยอดเยี่ยมทุกคนมีรอยยิ้มแจ่มใสและเต็มที่ไปด้วยความสนุกสนานโดยเฉพาะดาวยิงสุดฮอตอย่างโมเมดซาลาห์ถึงแม้ณตอนนี้ยังไม่ได้บทสรุปเรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ตาม เชสฟาบริกาสนะครับชื่อว่าโรเบโต เฟอร์มิโนคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกและดีกว่าโมซาลาห์ในสายตาของเขา เชสฟาบริกาสนะครับอดีตกองกลางของอาร์เซนอลได้ออกโรงยกย่องฟอร์มการเล่นของโรเบโต เฟอร์มิโนในฤดูกาลนี้ว่าเป็นความสามารถระดับมาสเตอร์คลาสและเขาอาจจะดีกว่านักเตะทุกคนบนโลกใบนี้ที่สวมเสื้อหมายเลขเก้าในฐานะกองหน้าที่ครบเครื่องและสามารถช่วยทีมเล่นเกมรับได้ตั้งแต่ในแดนหน้าของทีมคู่แข่งและต้องยกเครดิตให้กับเจอร์เก้นคล็อปไปเต็มๆที่สามารถสร้างกองหน้ารายนี้ให้มีรูปแบบการเล่นที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ โดยเกมล่าสุดนะครับที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าศูนย์ นั้นในเกมนัดนี้โรเบโต เฟอร์มิโนไม่มีทั้งประตูและลูกแอสซิสต์นะครับและมีน้อยคนมากที่จะมองเห็นว่าในเกมเกมนี้โรเบโต เฟอร์มิโนคือนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในเกมเกมนี้นั่นเพราะเขามีส่วนร่วมกับการได้ประตูของลิเวอร์พูลทั้งห้าลูกซึ่งจะยกตัวอย่างกับประตูแรกที่เฟอร์มิโนเป็นผู้เล่นคนแรกที่สามารถแกะ pressing ของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก่อนที่เขาจะส่งบอลให้กับโมซาลาห์ซึ่งจังหวะนี้นี่เองลูกฟุตบอลก็ได้หลุดจากแผงเกมรับของแมนยูทั้งแผงและก็เป็นโมซาลาห์ที่ส่งบอลอย่างเยือกเย็นให้กับนาบีเกต้ายิงประตูแรกแบบโล่งๆจากนั้นในประตูถัดมาโรเบโต เฟอร์มิโนก็แกะ pressing นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกครั้งที่แดนกลางของทีมตัวเองและเขาก็รีบส่งบอลให้กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันก่อนที่กัปตันทีมรายนี้จะจ่ายบอลไซด์ใกล้จากครึ่งสนามให้กับโมซาลาห์เข้าไปล่อเป้าเดียวๆและเป็นประตูที่สวยงามและเด็ดขาดโดยทั้งหมดที่ผมพูดถึงนั้นก็คือโรเบโต เฟอร์มิโนคือนักเตะที่ควบคุมสมดุลในแดนกลางของทีมและเปลี่ยนจากเกมรับกลายเป็นเกมรุกด้วยความสามารถในการแย่งบอลและครอบครองบอลของเขาผมมองว่าณตอนนี้เหมือนกับลิเวอร์พูลมีเอ็นโกโลกองเต้เป็นของตัวเองแล้วเพราะเขาทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเขาต้องการทำในสนามที่ผ่านมาผมมักเห็นโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นคล้ายคลึงกับตัวผมในอดีตที่มักจะลงมาช่วยไล่บอลในแดนกลางและเปลี่ยนเป็นเกมรุกของทีมแน่นอนว่าในเรื่องของการทำประตูนั้นเขาไม่มีทางแย่งชิงตำแหน่งรองเท้าทองคำไปจากโมซาลาห์ได้อย่างแน่นอนแต่สำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้พวกเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพาความสามารถของโรเบโต เฟอร์มิโนและผมเชื่อว่าทางเจอร์เก้นคล็อปก็เห็นความสามารถของเขาในจุดนี้แล้วจึงได้สร้างเขาขึ้นมาเป็นกองหน้าที่ถนัดในการเล่นเกมรับจนทำให้ตอนนี้ผมมองได้ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนคือกองหน้าหมายเลขเก้าที่เล่นเกมรับได้ดีที่สุดในโลกไปแล้วและตอนนี้ลิเวอร์พูลมีทั้งกองหน้าที่ทำประตูระดับโลกนั่นก็คือโมซาลาห์และมีกองหน้าที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรเลยที่ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลจะติดลมบนและไม่แพ้ใครอยู่ณเวลานี้เชสฟาบิกาสกล่าวทิ้งท้าย
Story I used to hear.
To run on into and disappear.
กุนซือไบรตันซูฮกฝีเท้าของโมเมดซาลาห์เข้าขั้นต่างดาวก่อนดวลกันในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เกรแฮมพอตเตอร์นะครับกุนซือของไบรตันกล่าวให้สัมภาษณ์ยกย่องฝีเท้าของโมเมดซาลาห์และเพื่อนร่วมทีมของลิเวอร์พูลก่อนที่ทั้งสองทีมจะดวลกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ที่แอนฟิลด์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นะครับพึ่งตะบันแฮตทริกพาหงแดงลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดลอย ห้าศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นประตูที่สิบของเจ้าตัวติดต่อกันเมื่อรวมทุกรายการและเป็นประตูลำดับที่สิบห้าของเจ้าตัวในซีซั่นนี้แล้ว ตอนนี้นะครับเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเตะเวิลด์คลาสเท่านั้นแต่เขาเจ๋งเกินมนุษย์มนาซาลาห์ทำอย่างนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมใหญ่ๆอีกด้วยกับทีมอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้แอตเลติโกมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันโชคร้ายสำหรับเราลิเวอร์พูลไม่ได้มีแค่ซาลาห์ที่เป็นนักเตะระดับท็อปแต่พวกเขามีทั้งทีมหงแดงมีแข้งยอดเยี่ยมหลายรายพวกเขายังมีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมและเราจะต้องจัดการรับมือมันให้ได้ เสียดังเผยผลโหวตรั่วและโมเมดซาลาห์จะไม่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ มีรายงานออกมานะครับว่าณตอนนี้ผลโหวตรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ได้มีการรั่วไหลออกมาบนโซเชียลมีเดียซึ่งมันก็ทำให้ทราบผลคร่าวๆเบื้องต้นแล้วว่าโมเมดซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลที่กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้จะไม่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้เกือบที่จะแน่นอนแล้ว โดยก่อนหน้านี้โมเมดซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลได้รับการประกาศให้เป็นหนึ่งใน สามสิบ นักเตะที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนักเตะที่มีโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ และเขาก็เป็นนักเตะเพียงแค่คนเดียวของลิเวอร์พูลที่ได้เข้าชิงรางวัลนี้ด้วยฟอร์มการถล่มประตูที่ยอดเยี่ยมจนได้รับตำแหน่งรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโคระบุว่าได้มีการรั่วไหลของเอกสารการนับคะแนนรางวัลบัลลงดอร์ออกมาเป็นบางส่วนแล้วโดยมีความเป็นไปได้ที่กองหน้าทีมชาติอียิปต์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีของลิเวอร์พูลรายนี้จะไม่ติดอันดับหนึ่งในสามผู้ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้โดยมีการรายงานว่าโมซาลาห์ได้คะแนนโหวตเข้ามาเป็นอันดับที่สี่เท่านั้นโดยนักเตะที่รั้งอันดับที่หนึ่งณตอนนี้ก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าของไบเยิร์นมิวนิกที่ยิงได้ สี่สิบเก้า ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วและคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของยุโรปมาครอบครองอีกทั้งนะครับเจ้าตัวยังพาเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นสมัยที่สิบติดต่อกันในขณะที่อันดับที่สองนั้นตกเป็นของลีโอเนลเมสซี่ผู้ที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โกปาอเมริกาได้เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวในขณะที่คาริมเบนเซม่าถูกโหวตให้เป็นอันดับที่สามจากการเป็นดาวซัลโวของศึกลาลีกาสเปน ส่วนทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกโหวตให้อยู่ในอันดับที่เก้าขณะที่จอร์จินโญ่มิดฟิลด์ของเชลซีและเอ็นโกโลกองเต้รวมไปถึงเควินเดอบรอยน์ที่พาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ติดอยู่ในอันดับที่สิบแรกของรางวัลนี้ด้วย โดยงานประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์นั้นจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ส่วนทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็เคยออกมายกย่องโมซาลาห์ว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกและเขาจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครอบครองได้อย่างแน่นอนถ้าหากงานประกาศผลรางวัลในปีที่แล้วถูกจัดขึ้นเพราะปีก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมป์สโมสรโลกและโมซาลาห์ก็เป็นดาวซัลโวประจำทีมของเราแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่งานในปีนั้นต้องถูกยกเลิกไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับโมซาลาห์ที่เขาพลาดรางวัลนี้ไปเพราะโควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปรับเองไม่รู้ว่าจะผ่านลิเวอร์พูลชุดสองไปได้ไกลแค่ไหนในศึกคาราบาวครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลเปิดอกยอมรับตามตรงนะครับว่าไม่แน่ใจว่าจะพาทีมหงส์แดงที่ออกสตาร์ทด้วยแข้งชุดผสมผสานระหว่างตัวสำรองกับนักเตะเยาวชนจะไปได้ไกลสักแค่ไหนในศึกคาราบาวครับหงส์แดงนะครับฉลุยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหลังบุกไปเข็นเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาจากประตูของทาคุมิมินามิโนะและดิวอกโอริกีโดยเป็นการออกสตาร์ทด้วยการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่งจากเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าศูนย์ นะครับ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในแต่ละสถานการณ์เจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงการเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงผู้เล่นในแมตช์ดังกล่าวผมไม่คิดว่าเราจะสามารถจัดตัวผู้เล่นที่แตกต่างออกไปได้ในเกมนี้แน่นอนว่าเรามีบ๊อบบี้กับโชต้าอยู่ในสนามแต่เราก็ไม่มีแผนการที่จะส่งเขาลงเล่นเราอยากที่จะพาทีมชุดนี้เอาชนะคู่แข่งให้ได้แต่สำหรับอนาคตต้องพิจารณากันอีกครั้งผมไม่ได้ตัดสินใจล่วงหน้า สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนคิวลงเตะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับ